แจ้งในข่ายแจ้งในข่ายโคกอยได้รับแจ้งทางวสิบสามร้านทองทองดีได้เบรหนึ่งสามหนึ่งแจ้งในข่ายหนึ่งสองหนึ่งให้วสี่ที่เกิดเหตุให้รีบวสี่ที่เกิดเหตุและรายงานเหตุการณ์ให้ทราบโดยด่วน
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองแปดแปด
หนึ่งสองหนึ่งวสี่ที่เกิดเหตุยัง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งจากโคกอย
สองแปดแปดหนึ่งสองหนึ่งกำลังตรวจสอบอยู่
สองแปดให้รีบรายงานจะแจ้งให้ผู้การแล้วสองศูนย์ทราบ
พอดีเข้ามา พอดีมีโจรมามาสองคนค่ะ คนหนึ่งใส่เสื้อสี สีสีทหารนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวลง
สีเขียวค่ะแล้วก็ใส่กางเกงยีนแล้วก็ใส่ใส่หมวกไหมพรมค่ะ
ผมไปผมปิดหน้าปิดตาหมดเลย
ค่ะ
มีอาวุธปืนใช่ไหมน้อง
มีอาวุธปืนค่ะ
ปืนสั้นปืนยาว
โคกอยโคกอยแจ้งในข่ายมีเหตุหนึ่งสามหนึ่งที่
ตอนนี้ มุ่งหน้าไปทางนาใต้
ร้านทองทองดีให้วสี่ตามแผนเผชิญเหตุของสถานีตำรวจภูธรโคกอยรายละเอียดจะแจ้งให้ทราบต่อไป
โอเค เรียกครับ ค่อยๆหนึ่งสองหนึ่งสองสองเจ็ด
วสอง
ตรวจสอบเป็น ผู้ร้ายสองคนสวมกางเกงยีนเสื้อลายทหาร สีเขียวสวมหมวกไหมพรมมีอาวุธปืนสั้น มุ่งหน้าไปทางนาใต้เป็ด
โคกอยสองแปด
ใช้รถซูซูกิเปลี่ยนเพิ่มเติมใช้รถซูซูกิสีอะไรครับสีอะไร สีส้มครับสีส้ม ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนครับจำไม่ได้
โคกอยสองแปด โคกอยแจ้งสองศูนย์แจ้งสองศูนย์ ให้วสี่เส้นทางนาใต้แจ้งตั้งจุดเพื่อสกัดจับคนร้ายแจ้งสองศูนย์โคกอยแจ้งผู้ชา โคกอยหนึ่งโคกอยสองโคกอยสามโคกอยสี่ โคกอยสองหนึ่ง มีเหตุหนึ่งสามหนึ่งร้านทองทองดีคนร้ายได้ทองไปประมาณห้าสิบบาท คนร้ายสองคน ใส่เสื้อสีเขียวใส่หมวกไหมพรมใช้จอยอไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเป็นละ โคกอยเลขสองศูนย์ โคกอยเลขสองศูนย์ ศูนย์สองแปด ช่วงนี้ได้ตั้งจุดตรวจ เพื่อเรียกรถตรวจตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี การเรียกตรวจตามยุทธวิธี ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ การตรวจค้นไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายเจ้าที่ก็ทำความเคารพแล้วขอบ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือในการตรวจ เนื่องจากคนร้ายใช้เส้นทางนี้แล้วไม่ยอมหยุดด่านตรวจ สองศูนย์ได้ขับรถติดตาม
จักรยานยนต์คันข้างหน้าจอด รถจักรยานยนต์เลยไม่ไม่ทะเบียนคันข้างหน้าจอดด้วยจอดเดี๋ยวนี้ รถจักรยานยนต์คันข้างหน้าจอดเดี๋ยวนี้ ชิดซ้ายจอดเดี๋ยวนี้ ไม่จอดเราจะใช้มาตรการเด็ดขาดจอดรถเดี๋ยวนี้
คนร้ายสองคนได้แยกย้ายหลบหลบหนีอีกคนหนึ่งได้วิ่งเข้าไปบ้านร้างเจ้าที่ตำรวจได้ปิดล้อมบ้านร้างอีกคนหนึ่งจับผู้มาติดต่อราชการสถานีตำรวจโคกกลอยเป็นตัวประกัน สองศูนย์
ผู้ต้องหา วางอาวุธเดี๋ยวนี้ ผู้ต้องหาปล่อยตัวประกันซะและวางอาวุธเดี๋ยวนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะให้ความเป็นธรรมแก่ท่าน ปล่อยตัวประกันเดี๋ยวนี้ปล่อยตัวประกันซะและวางอาวุธปืนซะมอบตัวซะ แจ้งผู้กอยแจ้งผู้กอยผู้ต้องหาจับตัวประกัน ขอยึดยาจาต่อรองเก้าคนสิบห้าที่เกิดเหตุแบบ
สองศูนย์ เป็นยังไงคนร้าย สองศูนย์จากโคกลอย
คนร้ายจับตัวประกันไม่ยอมส่งตัวประกันเปลี่ยนขอชุดเจรจาต่อรองเข้าคนหน้าที่เกิดเหตุเปลี่ยน
ชุดเจรจาต่อรองได้มาถึงที่เกิดเหตุ ส่วนคนร้ายที่อยู่ในบ้านร้างได้คุ้มคลั่งได้ใช้อาวุธยิงต่อเนื่อง
วันนี้น้อง มาดีนะครับมาดีผมไม่มีอาวุธนะครับไม่มีอาวุธติดตัวเลยมาดีปล่อยตัวประกันได้ผมไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยครับจะให้ความปลอดภัยและให้ความยุติธรรมทุกอย่างนะครับไม่ต้องกลัวครับให้ความปลอดภัยทุกอย่างนะครับแล้วก็ ปล่อยตัวปล่อยตัวประกันครับ ปล่อยตัวประกันครับผมไม่เกี่ยวอะไรด้วยนะครับปล่อยตัวประกันแล้วผมจะให้ความยุติธรรมครับ จะให้ความยุติธรรมปลอดภัยทุกอย่างครับไม่ต้องกลัวครับ ปล่อยปล่อยมาเลยครับปล่อยมาเลยครับปล่อยปล่อยมาเลยครับ
การเจรจาไม่เป็นผลชุดเจรจาถอนตัว สืบเนื่องมีร้อยตำรวจตรีสมคิดปอทองได้รับราชการอยู่ที่สถานีตำรวจโคกกลอยเป็นเวลานานรู้จักไอ้เตี้ยดำนี่เป็นอย่างดีไอ้คนร้ายที่จับตัวประกัน ก็ได้นำเรียนผู้กับสมชายสารเสริฐว่าไอ้เตี้ยดำนี่เคยเป็นลูกศิษย์วัด ที่อยู่วัดราชโยธีกับหลวงตาหมู เคยกินข้าวก้นบาตรกันมาตั้งแต่เล็กๆผู้กับ ได้ให้ตำรวจไปตามหลวงตาหมูที่วัดราชโยธีมาช่วยเจรจาเผื่อได้ผล ช่วงนี้ให้เจ้าที่ตำรวจไปตามหลวงตาหมู มามายังที่เกิดเหตุ คนร้ายที่อยู่ในในบ้าน เริ่มบ้าคลั่งเริ่มบ้าคลั่งประวัติเที่ยมโหด เคยฆ่ามาสี่ศพ ช่วงนี้หลวงตาหมูได้มาถึง หลวงตาลองรูปมือหน่อย
เออไอ้คนที่จับตัวประกันอยู่นะใช่ลูกศิษย์หลวงตาไหมลูก ถ้าใช่ลูกศิษย์หลวงตาหลวงตาไม่เคยสอนให้ลูกทำชั่วทำบาปเลย ลูกจะไปจับตัวประกันเขาทำไมลูกปล่อยตัวเขาซะลูกเอ้ย หลวงตาไม่เคยสอนให้ทำชั่วเลยลูกเอ้ย กัลยาณีกัลยาณังปาปกาลีจะปาปกัง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ลูกอยู่วัดมาตั้งแต่เล็กจนโต แล้วไม่ทำบาปกรรมทำไมหลวงตาไม่ได้สอนให้ลูกทำอย่างนั้นเลย อยู่กับวัดกับวามันบาปกรรมนะลูกปล่อยตัวประกันเขานะ นิสมะกรณังเสยโย ไม่ควรก่อและที่ทำนะลูกเอ้ย มันบาปกรรมปล่อยตัวประกันเขาซะลูก อย่าไปทำเวรทำกรรมเขาเลย ปล่อยตัวประกันเขาลูกเอ้ย มันไม่ดี ลูกเมียเรายังคอยอยู่ทางบ้านแล้วใครจะดูแลเราครอบครัวเรา ลูกอยู่กับหลวงตามาเท่าไหร่แล้ว มันบาปกรรมหนักหนาสาหัสอะไรเราก็ดูแลกันได้ ไอ้เรื่องของแค่นี้ลูกจะทำทำไม มันไม่ใช่ของดี ปล่อยตัวประกันเขาซะลูกเออมันผิดไปแล้วเราก็ตั้งต้นใหม่ลูกเออ
โจร โจรเมาในธรรมะ
ยอมรับซะลูก
ได้สำนึกผิดได้กราบลงหลวงตา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบตัว
อ่า
ไปดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนิมนต์หลวงตากล่าวว่าได้โยธีครับ ส่วนของไอ้คนที่อยู่ในบ้านล้าง จากสืบประวัติแล้ว เพิ่งพ้นคดี ฆ่าคนตายมาสี่ศพ พันตำรวจเอกสมชายสรรประเสริฐผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรโคกกลอยดูแล้วไอ้นี่จะไว้ไม่ได้ต้องไปปฏิบัติการขั้นเด็ดขาดได้ไปติดต่อหน่วยจู่โจมจากค่ายนเรศวรหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้เดินทางมาปฏิบัติการขั้นเด็ดขาด ช่วงนี้หน่วยจู่โจมอยู่ระหว่างเดินทางครับผมติดตามชม
งั้นตายกันหมดเนี่ย เอามาด้วย เอารถมาดิครับ เร็ว ไม่มอบตัวเลยมั้ยเนี่ยตำรวจมาสู้ตาย เอารถมาเลย
หน่วยจู่โจมจากค่ายนเรศวรได้มาถึง เรียบร้อยชุดจู่โจมวิสามัญเรียบร้อย
คนร้ายเสียชีวิตไล่เคลียร์ มาเคลียร์ เอาตัว
โคกลอยรับแจ้งจากสองศูนย์เนื่องจากคนร้าย ถูกวิสามัญ โคกลอยแจ้งสามศูนย์โคกลอยแจ้งสามศูนย์ให้วสี่ที่เกิดเหตุโคกลอยแจ้งหน่วยโลมา ให้วสี่ที่เกิดเหตุ โลมาสองแปดสามศูนย์สองแปด ช่วงนี้สองศูนย์ได้ดำเนินการกั้นที่เกิดเหตุไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไป ทำลายพยานวัตถุ
ชี้หน่อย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  ไปไป เดี๋ยวลงข่าวแล้ว
นั่นอย่างเงี้ย
เห็นใจพวกนอพค ไม่เคยย่อท้อ เรานอพคสู้งานเรื่อยมา นอพคเชิญติดต่อประสานงานเป็นขวัญใจชาวบ้านได้ร่วมใจกันช่วยพัฒนา ขจัดโอยภัยเป็นเพื่อนใจกับปวงประชา ต้องอาบเหงื่อกันเรื่อยมาหวังชาวประชาได้อยู่ร่มเย็น ป่าฝ่าดง ก็คงจะไม่ลำบากถึงแม้จะเหนื่อยแสนยากขอเพียงได้ฝากผลงานให้เห็น ก็สุขใจล้นที่ทุกคนเหนื่อยยากลำเค็ญสละแรงใจให้เป็นความดีเด่นระดับชายแดน นพคหน่วยงานก่อความสามัคคีเราทำงานกันหลายปีในพื้นที่ที่เป็นชายแดน หวังท่านปลอดภัยเสี่ยงอันตรายเหลือแสนถ้าหากความดีเป็นที่ทดแทนจะป้องชายแดนของสาวชาวดง
ช่วงนี้สามศูนย์ใช้หลักการวสี่ที่เกิดเหตุ กรณีถูก คนร้ายถูกวิสามัญ